อ้าวแนนเริ่มจากมะเขือก่อนเลยน่านทำทั้งหมดได้สองอันซึ่งเสร็จก่อนเลยก็ได้ครับอ่าคราวนี้อยู่ที่ว่าแฟนเราชอบอะไรถั่วพูหรือว่า
ค่ะ ค่ะ
ไอ้นี่ถั่วพูเลย
อืม สองอย่างเลยได้ไหมคะ
แสดงว่า ได้ใส่สองอย่างเลยก็ได้ตอนนี้เนี่ยเราอยากจะให้เขาทานน้ำพริกอะไรเราก็เอาน้ำพริกใส่ลงไปนิดเดียวพอ
<laughs> ด้วย อื
พอให้มันพอดีคำอย่างนี้อ่าอย่างนี้
ม โอ้
เราก็ถ้าน้ำพริกกะปิทั้งหมดก็ได้หรือว่าวันนี้เรามีเตรียมไว้น้ำพริกหลายอันเป็นน้ำพริกตาแดงนะครับ
ค่ะ
น้ำพริกกุ้งเสียบอะไรอย่างนี้อ่า
งั้นเราทำให้หลากหลาย
หลากหลายก็จะทำให้สามารถมื้อเดียวได้ประโยชน์จากรสชาติอาหารได้มากมายนะครับ
หลายรสด้วย ค่ะ
โอเคมาสวัสดีคุณผู้ชมกันนิดนึงนะครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการ Showroom My Living นะครับรายการที่จะทำให้คุณผู้ชมนะครับ
ค่ะ
รักที่จะตกแต่งบ้าน
ค่ะ
ชอบที่จะอยู่บ้านแล้วก็มีความสุขที่มีชีวิตอยู่ในบ้านของเราเองอย่างมีความสุขด้วยนะครับวันนี้เราทำอะไรกันครับแนน
ค่ะ วันนี้กำลังทำน้ำพริกค่ะที่เป็นพอดีคำ
ครับ อ่า
นอกจากความเก๋แล้วเนี่ยก็สะดวกในการทานด้วย
ถูกต้องนะครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงหน้านี่จริงๆแล้วเนี่ยสารภาพนะแนนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้เราซื้อมาเลยนะครับสำเร็จรูปเลยนะครับเพราะว่าเราอยากให้มีความหลากหลายนะครับในการจะทานในแต่ละครั้งแต่อันนี้เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นที่ผมทำแล้วนะครับก็คือน้ำพริกกะปินะครับเขาเรียกว่าของคู่บ้านของคนไทยนะครับ
<laughs> ค่ะ หลากหลาย ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะ เมื่อกี้ที่เราสารภาพไปแล้วว่าเราซื้อน้ำพริกมาใช่ไหมคะแต่จริงๆแล้วแนนไม่ชอบตรงที่เวลาซื้อมาเป็นกระปุกแล้วเขาอัดมาแล้วมันจะแข็งอะค่ะพี่ตุ้ม
ครับ อืม อ๋อจริงๆแล้วเนี่ยมีวิธีช่วยให้มันนุ่มนวลแล้วก็น่ารับประทานขึ้นง่ายๆนะครับก็คือว่าพี่ตุ้มจะชอบบีบมะนาวลงไปนิดหนึ่ง
ค่ะ อ๋อ
แล้วก็ใช้น้ำปลาเนี่ยเหยาะลงไปหน่อยแล้วก็กวนๆเรา
อื
ตักมาเฉพาะเท่าที่เราจะพอจะรับประทานนะครับเราก็จะสามารถถนอมอาหารเนี่ยคือเก็บไว้ในกระปุกไว้ได้อย่างเดิมนะครับแล้วก็ตักมาแล้วก็ความเหลวของน้ำมะนาวกับน้ำปลาจะช่วยให้รสชาติของมันดีขึ้นด้วยครับ
ม ค่ะ ค่ะ อื ม อ๋อ
อืม
ก็เหมือนเราเพิ่มความเพิ่มน้ำลงไปให้เขา แล้วก็เราก็สามารถปรุงรสเองได้ด้วยตามที่เราชอบเออ
ใช่ ถูกนะครับหรือจะใส่น้ำอุ่นไปนิดนึงก็ได้นะถ้าเกิดมันเข้มข้นมากๆจริงๆนะครับ
อ๋อ ค่ะ คิดไปคิดมานะคะนั้นว่าเสียดายแทนคนที่เขาอยู่คอนโดหรือไม่ก็ทาวน์เฮาส์นะคะเพราะว่า อาหารพวกนี้เนี่ยกลิ่นแรงมาก ถ้าเกิดทำในตึกเนี่ยก็คงแบบกลิ่นคงกระจัดกระจายติดผ้าม่านแล้วก็ตลบอบอวนอยู่ในบ้าน
ใช่ ใช่อย่างของเราเองเนี่ยเรายังต้องใช้ตัวเครื่องดูดควันเนี่ยเป็นตัวดูดเอากลิ่นต่างๆเนี่ยเอาออกไปด้วยนะครับแล้วก็มีตัวฟิลเตอร์เนี่ยเป็นตัวช่วยรับด้วยตรงนี้ก็จะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดอยู่คอนโดทาวน์เฮาส์เนี่ยก็ต้องคงจะต้องแบบต้องทำให้เป็นสัดส่วนหน่อย
ค่ะ ใช่ ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะครับคือถ้าเป็นแบบ
ก็คือทำได้
ทำได้เหมือนกันนะฮะแต่ขอกั้นให้เป็นสัดส่วนก็จะดีกว่านะครับโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีครัวที่เป็นสัดส่วนเลยของพื้นที่
ค่ะ อือหือ อ๋อ ที่คราวที่แล้วเราเอามาออกใช่ไหมคะบ้านโครงการนี้ที่บอกว่าเป็นสไตล์
ใช่
loft
อืมนั่นเอง
สวยมากๆเลยแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าเกิดเราอยากจะแต่งบ้านให้เป็นห้อง
ครับ
living แบบสไตล์นี้ต้องทำยังไงบ้างคะ
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีทาวน์เฮาส์อยู่นะครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อยากจะได้สไตล์ loft เนี่ยผมแนะนำเลยนะครับว่าไอ้วัสดุที่เป็นอิฐโชแนลนะครับเหล็กกระจกต่างๆเนี่ยจริงๆเอามาเข้าไปตกแต่งในทาวน์เฮาส์เนี่ยบางทีมันอาจจะค่อนข้างยาก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อาจจะทำให้เกิดความรำคาญกับบ้านข้างเคียงถ้าเราไปทำอะไรที่มันแบบว่า
<laughs>
ทุบหรือหรือว่าเสียงดังมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำนะครับว่าถ้าอยากได้อิฐโชแนลเนี่ยเราลองไปเลือก
เสียงดัง ค่ะ
wall covering นะครับหรือเราเรียก wallpaper เนี่ยแหละแต่เดี๋ยวนี้เนี่ย
ค่ะ
wallpaper เนี่ยมันมีผิวสัมผัสที่มันเป็นหลายๆวัสดุ
อ๋อคือติดแล้วมันไม่ใช่แค่เป็นลายอย่างเดียวแต่ให้ผิวสัมผัสด้วยที่เหมือน
ไม่ใช่จำเป็นที่จะเป็นกระดาษอย่างเดียว ใช่ ถูกต้องครับเหมือนเหมือนอิฐเลยนะครับลุคเนี่ยดูเหมือนอิฐเลยเราใช้
อ๋อ ค่ะ
wall covering ที่เป็นลายอิฐโชแนลสีขาวนะครับกระจกเงาแน่นอนช่วยได้นะครับกรอบรูปนะครับที่มีเฟรมสีดำๆนะครับหรือเราไปสั่งร้านเหล็กดัดนะครับคุณผู้ชมครับร้านเหล็กดัดจริงๆเนี่ยเขาไม่ไม่ใช่ทำเฉพาะเหล็กดัดประตูหน้าต่างได้อย่างเดียวนะครับเขาสามารถเนี่ยทำเป็นโครงเหล็ก
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็เอาชั้นกระจกวางลงไป
อ๋อ
น้องแนนก็สามารถเอาโครงเหล็กที่เป็นชั้นกระจกเนี่ยทำเป็นลักษณะเหมือนตู้แขวนเหมือนตู้แขวนอย่างเงี้ยครับแต่แทนที่เป็นตู้ไม้ใช่ไหมฮะก็จะเป็นโครงเหล็กดำแล้วมีชั้นกระจกเราก็สามารถวางของโชว์ได้อะไรต่างๆนะครับ
อืม ค่ะ อ่าฮะก็เป็นโครงเหล็กแล้วก็มีกระจก เออ
ต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดบรรยากาศที่เป็นลักษณะเขาเรียก
ค่ะ
industrial look คือ
อือหือ
ดูแล้วมันเป็นเหมือนกับงานอุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับเหมือนโรงงานอุตสาหกรรม
อืม
แล้วก็ใช้เฟอร์นิเจอร์ที่เป็นหนังหน่อย
ค่ะ
นะครับตกแต่งเข้าไปนะครับอาจจะมีโคมฟงโคมไฟที่มันดูลักษณะเป็นแบบเหมือนกับใช้ในโรงงาน
อือหือ ค่ะ อ
ต่างๆเหืล่านี้นะครับเป็นองค์ประกอบที่จะทำให้คุณผู้ชมเนี่ยสามารถตกแต่งนะครับบ้านของเราเนี่ยให้มันมีลุคเป็น
ม ค่ะ ค่ะ
loft style ได้
แล้วคือสีอะคะต้องคุมโทนเป็นสีดำขาวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะหรือว่าจริงๆแล้วไม่จำเป็นคะ
จริงๆแล้วเนี่ยพี่ตุ้มว่าสีของผนังเนี่ยอาจจะจำเป็นนิดหนึ่งสำหรับคนที่ยังเพิ่งเริ่มตกแต่งใหม่ๆนะครับใช้สีขาวสีเทาสีดำเนี่ยเป็นสี
อืม ค่ะ จะได้ปลอดภัยจะได้ปลอดภัย
พื้นของมัน ใช่คุมไว้จะได้ปลอดภัยนะครับแล้วก็อยากจะ
ค่ะ
accent สีหรือว่าอยากจะเน้นสีไหนนะครับเป็นพิเศษก็ไปใช้ที่พวกของตกแต่งหรือว่าพวกหมอนที่ใช้อยู่บนโซฟาต่างๆเหล่านี้ก็จะทำให้บ้านดูสดใสขึ้นครับที่ทุกอย่างเป็นแบบนี้ได้ก็เพราะว่า
ค่ะ อืม
AP ดำเนินงานภายใต้ปรัชญาแนวคิดที่ว่า AP คิดและสร้างเพื่อชีวิตที่มากกว่า เพื่อเป็นการสะท้อนถึงวิธีการทำงานของ AP ที่นำความปรารถนาของลูกค้ามาเป็นแรงบันดาลใจในการทำงาน ที่ลงลึกในรายละเอียดคิดมากกว่าทำมากกว่า เพื่อให้ลูกค้าสามารถต่อยอดการใช้ชีวิตในบ้านที่มากกว่าภายในบ้านจาก AP ครับ
ค่ะและสำหรับไอเดียดีๆแบบนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณโครงการบ้านกลางเมืองพิบูลสงครามจาก AP นะคะ ถ้าเกิดใครอยากติดตามความเคลื่อนไหวนะคะ หรือว่าอัปเดตเทรนด์ต่างๆนะคะ ก็เข้าไปได้ค่ะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท AP ไทย ดอท คอม ค่ะ หรือว่าโทรสายตรงก็ได้นะคะ หนึ่งหกสองสาม ค่ะ โอ้โห เราคุยกันมาขนาดนี้แล้วนะคะเรื่องสไตล์แบบนี้เนี่ย
ครับ
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราพาไปดูบ้านที่ได้รับรางวัลบ้านและสวนอวอร์ดนะคะ สองพันสิบสาม ค่ะ ว่าจะสวยแล้วก็เก๋ขนาดไหนนะคะ เดี๋ยวไปชมกันในช่วง Grabbing ค่ะ
ครับ
Product ชื่อ Taxidermy ออกแบบเครื่องหนังแล้วก็เครื่องเขียน โดยสายอาชีพนี่เป็นช่างภาพ แต่ว่าเหมือนได้ได้มีโอกาสได้ทำ Product พวกสมุดทำมือ แล้วก็ Product เครื่องหนังชิ้นเล็กๆ จากวันนั้นถึงวันนี้ก็เลยเริ่มมีการเปลี่ยนการทำงาน ความยากของการทำแบรนด์ของตัวเองเราว่าอันแรกก็คือต้องกล้าทำเพราะว่ามันก็ดีกว่าอยู่เฉยๆ คือถ้าคิดอย่างนั้นเนี่ยคิดว่าก็คงไม่มีอะไรยาก Product แรกที่ทำเป็นลักษณะเป็น portfolio เศษหนังที่ได้เนี่ยเราเอามาทำเป็นเหมือนที่ใส่นามบัตร ทีนี้พอเราทำของชิ้นเล็กๆอย่างเงี้ย ปรากฏว่าสิ่งเนี้ยขายเร็วกว่า portfolio หนึ่งอัน กว่าจะขาย port ได้หนึ่งอันเนี่ย อีเนี่ยไปละสิบกว่าอัน Product ชิ้นนี้เป็นเป็นที่พันสายหูฟัง ซึ่งมันเป็นสินค้าที่ตอนที่ทำอ่ะมันเป็นเศษหนัง แล้วเราก็เลยว่าเออก็ทำอะไรเล็กๆออกมา มันจะได้ดูแบบเหมือนไม่ทิ้งขว้างวัสดุ ตัวนี้กลายเป็นสินค้าที่คนรู้จัก Taxidermy มากขึ้น เพราะว่าพอมันได้รางวัล D-Mark ปีนั้นมันได้รางวัล G-Mark ของญี่ปุ่นด้วย มันก็เลยแบบกลายเป็นแบบเปิดตลาดให้เราด้วยที่ญี่ปุ่น ตอนนั้นก็คิดว่าเอ้ยบ้านนึงมันต้องใช้งบเท่าไหร่ แล้วเราต้อง ต้องมีตังค์พร้อมก่อน แต่แบบ มันไม่มีทางพร้อมอะตัวหมวยนะ เราไม่ได้มีเงินก้อนจำนวนหนึ่ง ซึ่งจะสามารถทำบ้านให้เสร็จได้ แต่เราก็คิดว่าเรามีพอที่อย่างน้อยที่สุดโครงมันขึ้น และที่เหลืออะ เดี๋ยวก็คงตายดาบหน้า ไอเดียที่จะมีบ้านเนี่ยมันก็เริ่มมาละ แต่เหมือนบ้านในที่นี้มันคือไอเดียที่จะมีสเปซของตัวเอง อยากที่จะมีความรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยมีความเป็นเจ้าเข้าเจ้าของอะไรบางอย่างที่เราได้ได้สร้างมันขึ้นมาเอง ถ้าเห็นชัดๆบ้านหลังนี้จะมีจะเป็นบ้านปูนหล่อ บ้านปูนหล่อก็ต่างกับบ้านปูนเปลือย คือปูนเปลือยก็คือฉาบไม่ทาสี แต่ปูนหล่อนี่คือเราจะหล่อผนังของเราขึ้นมาแบบทีละเมตร แล้วเราก็แกะไม้แบบออก เสียเวลาหน่อยในการทำ แต่เราจะหล่อขึ้นมาทีละห้าสิบเซนทีละเมตร ค่อยๆต่อต่อต่อผนังขึ้นมาแทนที่จะแบบเอาแบบเร็วๆ แล้วก็เท ทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะผู้รับเหมาและเจ้าของบ้านและผู้ออกแบบทุกคนน่ะคือถ้าเผื่อสร้างอะไรขึ้นมาหรือทำอะไรขึ้นมาแล้วมันต้องทุบอะไม่ใช่แค่เสียเวลากับเสียความรู้สึกแต่หมายว่ามันเสียใจด้วย คือคนที่เป็นช่างเนี่ยเราเราคิดว่าเอ้ยค่าแรงถูกอะไรอย่างเงี้ยแต่เฮ้ยบางทีเขาทำอะไรขึ้นมาแล้วเขาต้องทุบเนี่ยเขาเซ็งนะเขาเซ็งเพราะว่าโอ้โหเขาอุตส่าห์ตั้งใจทำ บ้านสำหรับหมวยเนี่ยหมวยว่ามันเป็นมากกว่าสถานที่คือมันเหมือนเป็นแหล่งที่มันเป็นจุดที่เราเรารู้สึกว่าหนึ่งเราเป็นเจ้าของของมันจริงๆมันเป็นสเปซของเราจริงๆแล้วมันเป็นที่ที่เราเนี่ยสามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองมากได้มากที่สุดและยิ่งถ้าเป็นบ้านที่เราทำขึ้นมาเองเนี่ยทุกสิ่งที่อยู่ในบ้านมันคือเรา มันก็เลยเหมือนยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าบ้านคือสิ่งที่มันจะคอยย้ำเตือนเราทุกอยู่ตลอดเวลาว่า เราเราคือใครแล้วเราเป็นเป็นยังไงกับบ้าน
โอ้โห ต้องขอขอบคุณคุณหมวยมากๆเลยนะคะ ที่ยอมเปิดบ้านให้เราเข้าไปบุก
นะ
แล้วก็ตะลุยทุกซอกทุกมุมเก๋มากๆแต่ละมุม
ทุกซอกทุกมุมเลยนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นบ้านที่ได้รางวัลเนี่ยเพราะว่าเป็นเรื่องของไอเดียนะพี่ว่านะ
ค่ะ ค่ะจริง
คือเรื่องของความงดงามเนี่ยอาจจะไม่ได้เน้นตรงนั้นแต่ประโยชน์ที่สอยแล้วก็เรื่องของการนำวัสดุต่างๆนำมาใช้เนี่ยพี่ตุ้มว่าสมควรแล้วที่ได้รางวัลเพราะว่าเป็นการนำมาใช้ที่เรียกว่าเท่แล้วก็ดูแล้วแบบโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าออกมาดีแล้วก็ตังค์ที่ต้องจ่ายเนี่ยมันเหมือนกับประหยัดเงินได้ด้วยอ่ะ
ๆค่ะ ใช่ ค่ะ <laughs> ใช่ แล้วก็สื่อความเป็นเจ้าของบ้านได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้พี่ตุ้มจะ
ถูกต้องแล้วครับ
grabbing ช่วงไหน ส่วนไหนของบ้านออกมาดีคะ
อ๋ออันแรกเลยนะครับที่พี่ตุ้มชอบมากๆเลยเนี่ยตู้หลังที่ทำงานชั้นเนี่ยจริงๆแล้วชั้นเป็นเหล็กฉากธรรมดาจากบางโพเลยนะ
ค่ะ
แต่รางเลื่อนกับกรอบที่เป็นเหล็กแล้วก็ใช้แผ่นโพลีคาร์บอเนตเนี่ยซึ่งปกติเนี่ยเขาไม่ทำราคาคุณผู้ชมเด็ดขาดไปกว่านั้นก็คือว่าช่องล่างที่แกเว้นไว้สำหรับเป็นช่องแสงอะเพื่อให้แสงเข้ามาจากด้านหลังทำให้ตู้แกมีแสงสว่าง
<laughs> ค่ะ ค่ะ อืม
เวลาเราเลื่อนแผ่นโพลีคาร์บอเนตปิดเข้าไปเนี่ยมันก็ทำให้มีแสงเรืองออกมาจากข้างหลังได้
ค่ะ เออ
สวยนะแนนนะ
จริงๆ พอยิ่งรู้แบบว่าเหตุผลแล้วยิ่งแบบรู้สึกว่าเก๋
คือ เก๋นะครับอ่ะเราไปดู
ค่ะ
grabbing อันที่สองกันดีกว่านะครับอันนี้ก็ทีเด็ดนะครับคือการเขาเรียก
ค่ะ อืม
movable pantry นะครับ
ค่ะ
ตู้ทั้งใบแนน
เลื่อนได้
เลื่อนได้ <laughs> ดูสิบอกว่าเขาทำเนี่ยเก่งมากก็คือว่าทำชุดครัว
<laughs> ค่ะ
pantry ตัวนี้นะครับมี built-in ทางด้านตรงลักษณะตู้แขวน
ค่ะ
นะครับผนังเป็นปูนเปลือยนะครับที่ทีเด็ดคือตู้ข้างล่างเนี่ยแหละ
อืม สามารถเลื่อนได้
สามารถเลื่อนได้เลื่อนไปหั่นสับเลื่อนไปทำนู่นทำนี่มีทีเด็ดอีกอันนึงครับคุณผู้ชมครับครับ
ค่ะเออ
อันนี้เนี่ยทีเด็ดมากๆเลยดูบันไดเขาทางขึ้นอันแรกเนี่ยเป็นปูนแต่อันที่สองเนี่ยพอเราเลี้ยวซ้ายขึ้นไปเป็นบันไดเหล็กทาสีน้ำเงินแล้วเวลาเดินขึ้นเดินลงนะเท่นะ
ค่ะ ค่ะ ต่อ ค่ะ เออ <laughs> ใครมาบ้านต้องแบบว่า
อ่านะครับ
Amazing กับบันไดอันนี้นะคะ พูดคุยกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ยนันอยากรู้แล้วว่าช่วงหน้าเราจะมีไอเดียอะไรเก๋ๆในช่วง Doing
ครับนะครับคุณผู้ชม
จากพื้นที่เปล่าๆ
อืม
จะเก๋ไก๋และเปรี้ยวจี๊ดขนาดไหนนะคะรอชมช่วงหน้าค่ะ
ครับ ไม่ใช่มะนาวนะครับเปรี้ยวจริงๆ
ว้าย